สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการวัดมอเตอร์นะครับ ดีหรือเสียนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับอันนี้มอเตอร์จะมี2ชุดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะดึงออกทั้งชุดเลยนะครับมอเตอร์นะครับจะมี2เส้นนะครับเนี่ย2ชุดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าตัวไหนดีตัวไหนเสียนะครับ โอเคครับ แล้วเราจะมิเตอร์นะครับ เป็นแบบดิจิตอลหรือแบบเข็มก็ได้นะครับก่อนอื่นนะครับ ให้เราวัดไฟเข้าก่อนนะครับ ไฟเข้าจะเป็นสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดชุดแรกก่อนนะครับ โอเค วัดทีละตัวนะครับ อันนี้ 7.4 7.3 โอห์มนะครับ เดี๋ยวเรามาเทียบกับอีกตัวหนึ่งนะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ 25.3 โอห์มนะครับ โอเคครับ ก็สรุปเลยนะครับว่าตัวนี้นะครับมันโอห์มมันเยอะนะครับ เพราะว่า ถ้ามอเตอร์ขดลวดใหญ่โอห์มจะน้อยนะครับขดลวดเล็กโอห์มจะเยอะนะครับ อันนี้ขดลวดมันใหญ่นะครับโอห์มจะน้อยแสดงว่าตัวนี้ใช้ได้นะครับ ส่วนตัวนี้เสียนะครับขดลวดน่าจะไหม้นะครับโอเคครับสรุปเลยครับวิธีการวัดก็จะประมาณนี้ครับโอเคครับ